10 รูปแบบเพื่อนที่ต้องเจอในตอนเรียน 1. เพื่อนที่ยืมของแล้วไม่คืน
เขาเข้าเรียนกันนานแล้วเหรอ
นานและเพิ่งมาเหรอ
อืม ใช่เพิ่งมาตื่นสายอะสิโอ้ยจดกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย เราลืมเอาดินสอมาขอยืมดินสอแท่งหนึ่งได้ไหมอาจุน
โอเคได้
อันเราขอยืมเป็นอันนี้นะ อุ๊ย อาจุนมาโดนแขนเราอะ เราต้องขอยืมยางลบหน่อยนะ
โอเค
โอเค ลบลบลบ อืมว่าแต่ดินสอแท่งนี้มันก็ ดูทู่ๆแล้วว่าอาจุนเราอยากได้ดินสออันใหม่อ่ะ ขอยืมอีกอันหนึ่งได้ไหม
ก็ได้
ขอบคุณนะ ว่าแต่ชื่อเขาให้เขียนเป็นปากกาป่ะ อืม ขอยืมกันนะ แต่ดินสอเนี่ยอาจุนดูสิ มันไม่แหลมทั้งสองอันเลยอะแล้วขอยืมกบเหล่าหน่อยนะ อุ้ย ดินสออาจุนทำไมดีกว่าของเราวะ เราขอยืมก่อนนะเราขอยืมของอาจุนนะแต่อีกสองอันเราก็ ขอเก็บไว้ก่อนนะ
เอาไปให้หมดเลยไปไหม โอ๊ย
ก็ดีนะสิจะได้ไม่ต้องซื้อ
2. เพื่อนที่ชอบล้อชื่อพ่อแม่
พ่ออาจุนชื่ออดัมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดัม พ่อเธอชื่ออดัมเหรอ ทำไมพ่อแกชื่ออดัมอ่ะแล้วทำไมแกชื่ออาจุนนะ <laughs> อดัมอดัม <laughs> อดัม อดัมอดัม อดัม อดัม อดัมกุชชี่ อดัมเสร็จยังอดัมเราปวดท้องอดัมเสร็จยังอดัม เฮ้ยอดัมแกกินอะไรอยู่อ่ะอดัมอดัมคือเราขอกินบ้างได้ไหมอดัม
3. เพื่อนที่ตอบได้ทุกคำถาม
คำถามเก็บคะแนนในวันนี้ใครตอบได้รับคะแนนไปเลย10เต็ม ชมรมดนตรีกลัวอะไรที่สุด
ฮะ ผมรู้ครับครูก็ชมรมจิ๊กซอว์ไงถ้าเอาซอไปก็ดนตรีก็ไม่ครบดิ
ถูกต้องรับคะแนนเต็มไปเลยกำอะไรเอ่ยไว้กินกับส้มตำ
ผมรู้ครับครูก็กำซิกก็ผุดไปกิ๊กซัมไงซัมก็แปลว่าบ้างกิ๊กซัมก็เป็นกิ๊กบ้างกิ๊กบ้างก็เป็นก้างบิ๊กก้างบิ๊กก็คือก้างใหญ่ก้างใหญ่ก็คือไก่ย่างไงล่ะครู
รถโตโยต้ารุ่นไหนคันเล็กที่สุด
ผมรู้ครับครู ก็เป็นโตโยต้าอันติดไงล่ะครู
นายศิลาได้คะแนนเต็ม
เป็นไงล่ะครูให้คะแนนฉันเต็มคนเดียวเลยแกตอบไม่ได้นะสิ
4. เพื่อนที่ชอบชวนไปเข้าห้องน้ำตลอดไปคนเดียวไม่ได้เด็ดขาด
แก
ฮะ
พาเราไปเข้าห้องน้ำด้วยดิเราปวดฉี่อ่ะ
อ๋อโอเคเราก็ปวดฉี่อยู่พอดีเลยปะ คาบเรียนที่2แล้วว่า ครูจะเข้ามาตอนไหนนะ
แก
ฮะ
คือเราปวดฉี่แล้วอะไปเป็นเพื่อนเราอีกรอบได้ปะ
อุ้ยแกแต่ตอนนี้เราไม่ได้ปวดฉี่นะ
แกไปเป็นเพื่อนเราหน่อยดิเรากลัวเราไม่อยากจะไปคนเดียว
ไปเป็นเพื่อนเหรอ
แกเป็นเพื่อนเราจริงมะเนี่ยแค่ไปเข้าห้องน้ำยังพาเราไปไม่ได้เลย
ไปไปก็ไปไปเดี๋ยวเราพาแกไปนะ โอ้ยแกดูสิครูเขาเข้ามาแล้วนะเราไม่ได้โดนเช็คชื่อแล้ว
อุ้ยลืมทาลิปมาต้องไปห้องน้ำอีกแล้วอะ
อะไรวะ
แก
ฮะ แกเรียกเราทำไมอ่ะ
พาเราไปเข้าห้องน้ำไม่ดีเราลืมทาลิปมาเมื่อกี้
เฮ้ย
แกเป็นเพื่อนเราจริงๆมะเนี่ยทำไมแค่นี้แกพาเราไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้วแกจะไปห้องน้ำแกไม่มีขาเดินไปหรือไงทำไมแกต้องพาเราไปด้วยถ้าไม่มีฉันแกจะเยี่ยวไม่ออกหรือไงฮะฉันไปอุดอะไรของแกไว้
5. เพื่อนที่รวยและชอบอวดมากๆ
อร่อยจัง
โอ๊ย วันนี้แบบหนักกระเป๋าว่ะ
อะไรอ่ะ
เธอรู้จักไอ้นี่ป้า iPad ที่ออกมาใหม่อ่ะ
อ๋อ รู้
น่ะเรามี iPhone เครื่องหนึ่งเป็น iPhone แบบรุ่น Pro Max เลยนะ แล้วเราก็มี iPhone นี่ อีก2เครื่องเลยเป็น iPhone 13 กับ iPhone 11 นี่ตอนนี้เราก็มี3เครื่องแล้วคือเราเล่นไม่ไหวอะอาจุน แต่เธอก็รู้จัก iPad ใช่ไหม
อืม
iPad ของเราเครื่องใหญ่มากเลยมันหนักกระเป๋ามากเลยเราไม่อยากเอามาแต่พ่อเราก็ให้เอามาแต่เธอคิดว่าเรามีอันเดียวใช่ไหมล่ะ เราก็มีอีกอันหนึ่งเป็น iPad mini พ่อเราบอกว่าอันนี้ไว้ใช้พกพาไปไหนมาไหนได้เธอดูสิพ่อฉันอะให้เอาอันเนี้ยแบบคือพ่อฉันรวยมากๆเลยเขาบอกอันนี้เอามาให้เพื่อนฉันก็เอามาให้เธอไงอาจุน
อืม ขอบคุณนะ
แล้วก็เราก็มีของเล่นมาให้อาจุนด้วยนะเนี่ยพ่อเราซื้อมาอันละตั้ง1,000 บาทเนี่ยเป็นสกุชชี่ของแท้ด้วย แต่อาจุนมีอันนี้หรือเปล่ากระเป๋าอาจุนอะ Cry Baby อาจุนไม่มีนะสิ <laughs> ไม่ต้องร้องไห้นะอาจุนใช้อันนั้นก็ได้ถึงมันจะไม่ได้แพงเท่าอันนี้แต่มันก็สวยอยู่นะ
อ๋อ เราขอบคุณนะแต่ว่าเราไม่ได้ขออะทีหลังไม่ต้องก็ได้
อุตส่าห์เอาของมาให้ยังจะพูดจาหมาไม่แดกอีก6เพื่อนที่ขี้ฟ้องสุดๆ
ติม ว้า
อุ้ยอาจุนกินไอติมได้ไงอ่ะ ครูครับครูครับอาจุนแอบกินไอติมในห้องเรียนเนี่ยครูคาหนังคาเข่าเลย
เด็กหญิงอาจูนไตมาโดนครูทำโทษเดี๋ยวนี้เลย
แกไปโดนครูตีเลยครูเรียกแกแล้ว
มีตุ๊กตารุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
เฮ้ยจุนครูเขาไม่ได้ให้เอาขึ้นมาเล่นนะตอนเรียนน่ะ คุณครูครับอาจุนเอาตุ๊กตาขึ้นมาเล่นเนี่ยครู ตัวน่ารักด้วยครูยึดเลย
แกเมื่อวานน่ะฉันไปดูหนังมาเว้ยฉันก็ไปเที่ยวมาด้วย
ครูครับอาจุนชวนผมคุยผมจะตั้งใจเรียนอ่ะครูอาจุนชวนคุยไม่หยุดเลยอ่ะครูจัดการเลยครู
หนูเปล่าค่ะหนูเปล่า
7. เพื่อนที่ชอบแกล้ง
ทำอะไรอ่ะ <laughs> แกชอบวาดรูปนักเหรอ ฉันว่าฉันรำคาญที่แกวาดรูปมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่วันที่สองแล้วนะ
<laughs> ก็ไม่รู้แหละ <laughs> แมงมุมตัวโคตรใหญ่อาจุนกลัวแมงมุมอาจุนกลัวแมงมุม
เธอแกล้งเราอีกแล้วนะ
<laughs> กบเหลา
มีสอทู่แล้วอ่ะ ก็บอกดิสอฉันหายไปไหนอะแกเห็นปะ
เขาไม่รู้เลยอ่ะ กระเป๋าคือของกระเป็นไงเขาไม่รู้
ที่มันเป็นสีเหลืองๆอะ
อะไรเหลืองๆอ่ะเขาไม่รู้ว่ากระเป๋าของแกอยู่ไหน
ใช่เหรอ ก็เมื่อกี้เราวางไว้ตรงเนี้ย
ก็เอาวางไว้ไหนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นก็ไม่เห็นละ ไม่เห็นกันวางไว้
นี่ก็แบบดิสอเรา
เอาไปเลยแกจับน้ำลายเรา
8. เพื่อนที่เงียบไม่สุงสิงกับใคร
แกทำอะไรอยู่อ่ะ เนี่ยแกดูดีเราไปดูหนังมาด้วยนะเว้ย แกไปดูมายังอ่ะ แกยังไม่ได้ดูหรอ เรื่องนั้นน่ะตลกมากเลยอ่ะฉันไปดูมาฉันขำลั่นโรงเลย
แกช่วยเงียบๆได้ปะ เราจะทำสมาธิ
สมาธิคืออะไรหรอ เราไม่รู้จักอ่ะ สมาธิคืออะไรอ่ะ
แกอย่ามายุ่งกับเราได้ปะเราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
แกมี introvert เหรอ ว้าว แกพูดหน่อยดิ แกเมื่อวานแกกินอะไรหรอ
กินขี้
9. เพื่อนที่ชอบลอกการบ้าน
อืม อุ้ย วันนี้มีการบ้านต้องส่งนี่ ลืมทำมาวิชาภาษาไทยอ่ะ วิแกทำมาเหรอ
ใช
แล้วขอลอกหน่อยได้ปะเนี่ยเราแบบไม่ได้ทำมา
่
ขอลอกหน่อยนะวิเธออนุญาตเหรอ
ก็
<laughs> ขอบคุณนะอืม อุ๊ยวิชาคณิตนี่วันนี้ก็ต้องส่งนี่ใช่ไหมครูก็ให้การบ้านมาอุ๊ยเธอทำเสร็จพอดีเลยขอลอกหน่อยนะ
ก็ได้
อืม อังกฤษ แกทำการบ้านเสร็จทุกวิชาเลยทำไมแกเก่งจังเลยอ่ะฉันว่าปีนี้แกต้องได้ top ของห้องแน่เลยแต่ขอลอกหน่อยนะ
โอเคได้เธอเราเข้าใจเมื่อก่อนอะเราก็เคยโง่ไม่เป็นไรเธอค่อยๆพัฒนานะ
นี่มึงหลอกด่ากูเหรอ
10 เพื่อนขี้อิจฉาไม่ชอบให้ใครดีกว่าตน
เฮ้ย วันนี้เกรดออกกันแล้วแกตื่นเต้นมากเลยอ่ะฉันว่าฉันต้องได้ดีที่สุดของห้องแน่เลย
งั้นเรามาดูกันเลยปะ
เออเนี่ยครูมาพอดีเลย
เกรดของนายศิลาได้ 1.9
อุ้ย ทำไมเราได้เกรดแค่นั้นเองอ่ะ
เด็กหญิงอจุนไตสอบได้ที่ 1
อุ้ย แกได้ที่หนึ่งได้ไงอ่ะทำไมแกได้เกรดเยอะอ่ะ แกทำได้ไงแล้วทำไมเราได้น้อยอ่ะ
เธอแหละไม่ตั้งใจเรียนเองหรือเปล่า
อย่าไปยุ่งกับอาจุนนะอาจุนอ่ะมันนิสัยไม่ดีมันแบบชอบโกหกว่าเกรดมันดีอย่าไปยุ่งกับมันนะ
โอเค
โอเคเนาะโอเคนะอย่าไปยุ่งกับอาจุนนะมึงอย่ายุ่งกับอาจุนนะ
โอเค
อย่ายุ่งกับอาจุนนะโอเคปะ
โอเค
อาจุนน่ะมันชอบโม้ว่าเกรดมันดีแต่จริงๆเกรดมันไม่ได้ดีเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
อาจุนแกโดนฉันแน่
เป็นยังไงบ้างทุกคนกับ10 อันดับเพื่อนที่เราต้องเจอในตอนสมัยเรียนถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
ติดตาม
กด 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 กดอะไรกดสิว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเต้าศิลาด้วยนะครับอยากดูอะไรต่อก็คอมเมนต์มาเลยบ๊ายบาย